กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อเที่ยงจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปหาแนวทางของ พ่อสมานเนาะครับกับมี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาว่าให้ไปติดตามพ่อสมานในเด้องวดก่อนที่เพิ่นจุดธูปมันได้เก้าเก้านั่นเพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่าเก้าเก้าหรือว่าเก้าสองเนาะตรงเป๊ะเด้พ่อสมานนี่บ่ได้กลับครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วมื้อนี้พ่อเที่ยงจะพาท่านผู้ชมเดินทาง ไปขอแนวทางกับคุณพ่อสมานอีกครั้งหนึ่งครับผมเดี๋ยวจะให้แอดมินเฮาฝ่ายจังหวัดศรีสะเกษครับเพิ่นอยู่ใกล้ๆกัน อยู่ใกล้ๆกันพอดีครับให้เพิ่นไปติดตามเอาตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องนอกก็คือ ช่องบ่าวแอมเลาะทงเนาะครับเนาะเพิ่นจะไปติดตามเอาเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเดี๋ยวถาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้พ่อใหญ่สมาน เราก็เป็นผู้ฝันแม่นมีโชคมีลาภเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
โอ้
ถือมาเจ็ดงวดนั่นล่ะตัวเพิ่นตัวได้ตัวเจ้าของมันตัวบ่ได้นะ
รอรอรอ อืมอืมครับ
งวดว่าหันมากหลายเก้าสองตัวงวดนี่ก็ฝันแล้วงวดตัวงวดแต่ว่ามันจังสิ ฝันเกี่ยวรถคันขาวผมตัวมันมันคือสิบ่ออกดอก
โอ้ครับครับฝันเกี่ยวรถคันขาว
ฝันว่าได้คันขาวมื้อวันที่สิบเจ็ดเลขออกแล้วยามมื้อแลงมันฝันว่าได้เอารถคันนี้ไปขายลูกชิ้นแต่เอาลูกชิ้นเต็มรถเลยบาดไปจอดอยู่ศาลากลางไปปวดเหี่ยว
ครับ
เลยลงไปเหี่ยว ลงไปเหี่ยวแล้วบาดเนี่ยน้ำมันละไหลท่วมรถประตูข้างนี่เปิดรถมันปีนนะ
อืม ครับผม
รถมันปีนแต่ว่าเอาเอาเอาเหล็กมาเสียงเหล็กมาเสียงอยู่สามตัว
ครับ
ก็มาฝันเกี่ยวแต่ว่ารถคันมันมันบ่ค่อยออก
เลขทะเบียนบ่ครับคุณพ่อ
ว่ามัน สองศูนย์แปดสองศูนย์มันออกกันแปดสองตอนว่าเที่ยงมาตอน
ตัวเออตอนนั้นก็ว่าสิบ่ซื้อได้นั่น
ว่าที่บ่ซื้อก็ซื้อไปห้าสิบบาท
<laughs> ครับครับ
อืม
แม่นแม่นแม่น
เทียบบ่ถือคือกัน
ครับ
อืม
บ่มากนะว่าเพิ่นมาค้าขายเพิ่นบ่มักอันเลขแต่ว่าก็มาฝันเกี่ยวแต่เอาเลข
ครับ เที่ยวนั้นฟันว่าหมู่ไปนอนในหน้ารถเด้เนาะ
เออผมก็นอนหน้ารถเนาะสามคนเลยเห็นบ่
ครับครับผมจำได้อยู่
ฝันเกี่ยวมักสำคัญนี่เด้
ครับผม
เออ
ครับ
ปัดเมื่อน่ะฝันบ่ได้ฝันเกี่ยวว่าไปเอาลูกศิษย์มันปีนไปซื้อมันมันสิออกมันสิแปดสองมันสิแม่นบ่ผมก็บ่มัก
ครับ
ก็มักเลขเจ้าของมามานะเลขเจ้าของฝันเลขบัวที่ฐานเอานะเลขมันมีอยู่สามตัวงวด
โอ้ ครับ
เลขสามตัวแต่ว่าตัวเด็ดๆครับเพราะเบิ่งข้างในพี่บาทนี่
โอ้ครับครับครับขออนุญาตด้วยครับคุณพ่อสมานคุณแม่ครับผม
เพราะผมไหว้มือวันไหว้มือวัน
ครับผมสาธุสาธุอ่ะกลับไปก่อนเลยครับผม มากันหลายช่องนะครับเนาะมื้อนี้เนาะ มาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสมานก็ขออนุญาตด้วยครับเด้อ
ตอนเอาเลขเอาเลขเอาเลขมาสามตัวก็มาก็มาฝัน
โอ้ สาธุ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 
ตอนงวดนั้น มาครับบ่าวอย่างกับบ่เทียมเนาะ
ครับ
บ่าวเอ็มเห็นห้าหกเก้าหรือห้าเก้าหกเนาะแต่ว่าผมผัด
ครับ
เห็นเป็นหกแต่ตอนแรกจุดจุดปึ๊บจุดปึ๊บนี่เห็นเป็นหามือเกินเลยแต่ว่าบานมือ โลภมากมันก็เลยมาเป็นหกหกเก้าหกก็เลยมาหกเก้าหก
ครับ
แต่บ่าวเอ็มมาพอว่าหาได้พอมันนี่เนาะ
ครับผมแม่นแม่น
ห้าหกเก้า
เออ เออห้าหกเก้ามันก็ออก
ครับ
อืม
ข้างล่างที่ผมมาผมก็มาเก้าสอง
แม่น
ครับ
ก็มาฝันเห็นงูตายสองตัว ก็ว่ามันเก้าสองแล้วนำเก้าสองแต่ว่างวดนี้หนัก
ครับ อืม
งวดนี้เลขเลขมันมีอยู่สามตัวแต่มันจะแต่ว่าเลขผมจะถือเลขผู้ใดก็บ่บ่ได้เอาเลขผู้อื่นมาปล่อยนะเอาเลขผมเลยนะ
ครับผม
ผมเขียนไว้ตั้งแต่วันที่สิบแปดแล้วนะ
ครับ
มันมีอยู่เลขสามตัวนี่ตัวกันมันห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสามมันบ่ครับงวดนี้
ครับเดี๋ยวนี้หากับเก้านี่จังจังได๋ก็ต้องอยู่
ครับผม
อยู่จักสิอยู่ล่างอยู่อยู่บนสองตัวนี่อยู่แน่นอนคือว่า
อืมครับครับ
นะครับหนึ่งแปด ไอ้แปดหนึ่งหนึ่งห้าหกเจ็ด
ครับ
สามตัวนี่เล่นไปเลยหนักไปเลยกับศูนย์หกแปดสามตัวตรงๆเลย
ครับ ศูนย์หกแปดงวดก่อน
ครับ งวดก่อนงวดตอนนะตอนก็เว้าสู่ฟังเมื่อตอนนะ
ครับ
บ้านมามาไปบูชาเพิ่นนะผมไปหาเพิ่นมื้อวันเสาร์ผมก็มามาจุดจุดได้ตัวนี้หนึ่ง มันมันมันตัวนี้มันหยัง
ตัวกลางนี่ละสำคัญอีกละครับ
นี่ ศูนย์หรือ
อืม
เดี๋ยวเด้อครับเด้ออันขออนุญาตคุณพ่อสมานครับ
เก้านี่ล่ะผม เออให้พอเที่ยงเบิ่งก่อนเออให้เจ้าบ่าวแอมเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ ให้ให้บ่าวแอมเราทงเบิ่งก่อน
เพราะว่ามื้อนั้นมาทวงตัวผม
แต่อยู่ในนี่ในถูกตามที่
อืม
พ่อใหญ่สมานจุด เห็นชัดเจนกะ แต่ในสายตานี่หนึ่งศูนย์แปดครับ
นั่นล่ะแต่ว่าหนักไปเลยหนึ่งศูนย์แปดกับ
หนึ่งศูนย์แปดกับหนึ่งหนึ่งเก้าแปด
หนึ่ง
เนาะ หรือว่าจังไดคุณพ่อสมาน
ผม มันหลายตัวแต่ว่าผมก็สิเอาผมหนักแปดหนึ่งเลยงวดแปดหนึ่ง
ครับ
แปดหนึ่งกับหนึ่งห้า หนักไปเลย
ครับให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
งวดนี้ แต่ว่าศูนย์แปดผมก็เล่นแปดหนึ่งเพราะว่าเมื่อก่อนจุด
หนึ่งเด้อครับเด้อท่านผู้ชม
จุดนี่มันมันสิเอาตัวนี้กับตัวนี้ตัวตัวที่หนึ่งกับตัวที่สาม
มันใจตัวใดก่อนนะคะแปดหนึ่ง
มากกว่า แปดหนึ่ง
อืม
แปดหนึ่ง
แปด
ครับกับกับหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยก็ก็มากอยู่แต่บ่บ่มากแห้งปานแปดหนึ่งคืองวดนั้นผมว่ามาเก้าสองแห้งหลาย
อืม
ครับครับเก้าสอง
อืม
หกเก้านี่ก็มากอยู่มันหัง มันผัดว่าเป็นเลขกันตรงนั้นทายมันเก้าห้าห้าเก้าเนาะ
ครับ
มันผัดมาออกเลขอันเขา
ครับ
ผมก็บ่ได้เอาเลยแล้วผมบ่บ่คือว่ามันสิออกมาเก้าหกกับเก้าหนึ่งพุ่นละนำเอา
ครับ แต่ แต่จุดธูปอัน
ครับจุดถูกนี่
จุดธูปแล้วก็ฝันดีเนาะบาดนี้เนาะ
ฝันดีฝันได้กินเบียร์สองลังบ่เมาไหมปกติ
เบียร์เบียร์สองลังครับครับ
เมื่อคืนนี่กินสสามคนสองขวดยังพากันเมาอยู่
ครับ <laughs> ครับ
อันนี้ก็สองลังบ่มีเมาเลย
สบายเลยโอ้ได้โชคใหญ่ล่ะครับคุณพ่อสมาน
ครับสบายเลย อืมแต่ว่างวดนี่ผมคิดว่าบ่งักหลายแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งเนาะครับเนาะ
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด ก็
สามตัวตรงๆเลย
อืม
พระปูผมก็เลยไปบูชามาเนี่ย
น้ำปูฤาษี
ปูฤาษีพระโชคนคราช
ครับ
อยู่หม่องบัดพระงามครับ
ครับอันนี้เป็นงวดที่แปดแล้วเนาะพ่อสมาน
งวดที่แปดครับงวดที่แปดงวดนี้
งวดที่แปดเด้อครับท่านผู้ชมเด้อ ครับ
งวดประมาณ
ติดต่อกันแปดงวดแล้วเนาะค่ะ
แปดงวดแต่ว่าบ่
ครับ
ไอ้เจ็ดงวดนั่นหกงวดนั่นบ่ถือหลายมีแตหลักพันมีเออมีงวดมาหาหลักหมื่นเออมันได้
ครับครับครับเออครับ
หลายร้อยได้บางหัน
โอ้หลักพันก็ได้เด้อครับเด้อ
คันออกหกเก้าก็ได้ของห้าร้อยพุ่นน่ะเนาะมันมาออก้เก้าห้าที่
ครับโอ ครับลอตเตอรี่ก็ได้หลายอยู่เนาะ
เลข ครับแม่เสี่ยวเพิ่นก็ได้แต่ว่าเลขผมบ่หลายตัวเลขมันอยู่สี่ตัวตอนเอาเอามาเสี่ยงเอา
อืม อืมครับครับครับ
อธิษฐานเอา
ครับ
คันออกหรือบ่ออกคันบ่ออกก็อย่าให้ฝันคันสิออกให้ฝันดีฝันดีฝันเห็นนั่นเห็นนี่นะตาม
ครับครับครับ
เฮาเสี่ยงนะ
อืม อืม
อันแต่แต่ก็ว่าได้โทษเด้อคันพ่อสมาน
มาฝัน อืม
แต่ก็ว่าฝันว่าขับรถคันขาวอยู่เนาะ
เออนี่ล่ะขั้นขาวแต่ว่ามันสิ
อืม
ผมแปดสองนี่ก็สิ แต่ที่มันคันบอกมันก็สิหลายตัวเนาะแต่ว่าก็
ครับแม่นแม่นแม่นเอาตัวแข็งๆเลยเนาะ
เอาตัวเป็นเคียนี่ล่ะผมแปดหนึ่งนี่ล่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์แปด
ครับแปดหนึ่งนี่แหละครับ
สิบห้าหกเจ็ด
ครับครับครับ
สามตัวก็ห้าเก้าสาม
ครับ
เท่านั้นครับเลขผมมีอยู่สี่ตัวเท่านั้นทุกวันบางหัน
อืม
ถือก็ถือบ่ถือก็แล้วแต่ว่าก็ แล้วแต่บุญวาสนาแล้วแต่เทพบุตรเทวดามันสิที่ตนเนาะ
ครับเพิ่นก็สิโปรดผมคือเก่าหั่นล่ะครับคุณพ่อสมาน
ตัวผายเก่าแต่ว่าก็สิ
ครับ
มันก็เจ็ดงวดแปดงวดแล้วเนาะ
แม่นอยู่ครับเจ็ดงวดที่นี่งวดที่แปด
ในงวดที่แปดก็คือว่ามัน
โอ้สุดยอดเลยครับ
สิมาอยู่เด้อคือว่ามักว่า
ครับแม่นแม่นมาต้องจัดหนักละลอตเตอรี่
เพราะว่า
งวด
นี่
เลข
ว่าหันก็ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
อืมทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่าของบ่เอาก็เอาหาเก้า
ครับ
อืม
เก้าหาก็คงได้ ก็ก็บ่คิดเด้ก็คิดอยู่เด้ไปเบิ่งก็โอ้เอาซะมันว่าบ่เอา
ครับ อืมครับ
นำได้แต่หกเก้าเก้าหกเก้าสองสองเก้านี่แหล้ว
ครับ
อืม
อืม <laughs> ครับ
โน่นสมมุติเราถือ เอาเฮาว่าถือก็ถือกันเนาะบ่าวเนาะมันบ่เออผมไปตัวตัวผู้อื่นตัวได้เด้
แม่นแม่นแม่นครับแม่นอยู่ครับ ครับ
ตัวเจ้าของตัวใจเจ้าของมันตัวบ่ได้เด้ว่าเฮาถือเพราะเฮาถือสามร้อยเฮาก็ว่าถือสามร้อย
ตัวบ่ได้ครับครับ ครับ
เฮาว่าถือร้อยหนึ่งเฮาก็ว่าถือร้อยหนึ่งก็สิไปตัวตัวผู้อื่นตัวใด
ครับ ครับ
ตัวเจ้าของมันตัวบ่ได้เด้อิหยังก็ได้
อืม ครับ
นี่เจ็ดแปดงวดนี่ผมก็คือว่ามั่นใจครับผมมาฝัน
ครับ งวดนี้ก็ งวดนี้ก็
ตั้งแต่เอาเลขมานี่บ่ฝันจะฝันดีๆฝันไปกินเหล้าได้ไปนั่นไปนี่
อืม
ครับ
ก็ฝันว่าจังซี่บ่ว่าบ่พลาดคือตอนงวด
ครับ
ฝันว่าอยู่หน้ารถเมาเหล้าหลาย
ครับแม่น <laughs> ครับแม่นอยู่ครับเต็มเต็มเลยครับ
ออกสองตัวตรงๆเลขออกมาแล้ว
อืม
ท่านผู้ชม
เต็ม
แต่ว่าเลขคุณพ่อก็
งวดนะ
ๆครับ
ใกล้เคียงกับเลขพ่อหญิงเนาะค่ะเนาะ
อ้าวเลข
ไล่เบิ่ง
เลขตัวนี้มัน
ครับ
ศูนย์แปดนี่บ่หรือหนึ่งแปด
แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่ค่ะ
เออแต่ว่าแปดหนึ่งหนึ่งแปดอยู่ใน
อืม
ดูดูในคลิปผมเห็นหลายอยู่แต่ว่าก็ย่านก็จะว่าเอาเลขเจ้าของไป
ครับครับ อืม
ผู้อื่นไปปล่อยแต่เลขผมนี่
ครับ
ผมเขียนเอาอธิษฐานไว้ ตัวไหนเอาเอาเอามาเอามากับเพิ่นก็อธิษฐานมาเอามาใส่หนีบาทพอดีมาจุดธูปตรงกับเลขตัวผมมากเด้
ครับอืม
คืองวดเก้าสองหันมาตรงกันเห็นบ่คือลูกชายมาขี่รถต่ำรถผมเห็นบ่ตอนน้อย
ครับ ครับโอ้ตอนนั้นเนาะครับเนาะ
เออว่าเก้าเก้าสองพอเที่ยงยังไปทายทั้งหน้าเนาะมากหลายบาททั้ง
ครับ ครับ
ทั้งมากไปเลยว่างวดนี่บานมาจุดธูปได้
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์แปดเพราะว่ามันก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดนะ
ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์แปดนะครับครับครับ
หนึ่งศูนย์แปด
เออแปดหนึ่งหนึ่งนักแปดหนึ่งหนึ่งแปดไปเลยนี่แต่ว่าจะ
ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งครับ
ถ้ามันออกเข้ามาข้างล่างถ้าเกิดว่าข้างล่างออกแปดหนึ่งด้วยศูนย์แปดข้างบนมันต้อง ข้างล่างทั้งบนเลย
ครับ
ถ้าว่าสิเป็นเก้ามันก็สิแมนกับบ่แมนมันเป็นจุด จุดเด่นให้ให้จุดโศกลาภว่าผมว่านี่
ครับ
แต่ว่าแปดหนึ่งหนึ่งนี่งามคักแต่ว่านี่มันก็
เดี๋ยว ครับ
มันสิเป็นจุดจังไดก็บ่ฮู้ตอนนี้
ครับ เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งทะเบียนรถเนาะคุณพ่อสมานเนาะ
ครับ
ขั้นขาวครับก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อสมานหลายๆครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับให้โชค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้ลาภเด้อเอฟ
ขอบคุณค่ะ
ซีทุกคน
สาธุสาธุสาธุ
งวดนี้ปังๆนำกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับบ่าวแอมเราทงก็มาติดตามคุณพ่อสมานให้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทะเบียนรถขั้นขาวด้วยครับท่านผู้ชม
ทะเบียนรถคันขาวห้า
ค่ะไปเบิ่ง
เพิ่นฝัน
เพิ่นมาก
ทะเบียนรถค่ะ
เนาะครับเนาะ
เออไปต้องทะเบียนรถห้าเพิ่นมากทั้งนี้ก็
ไปเบิ่งชมพร้อมๆ
ทั้งพี่พอดีนะผมคิดว่า
ครับ
อืม
ฝันว่าน้ำเข้าประตูรถความง่ายเด้อเนาะครับเนาะ
อืม หงายไปเลยที่ละนี่
ทะเบียนรถกับบอใบไม้ททหาร
ศูนย์แปดสอง
สองศูนย์แปดสอง สองศูนย์แปดสองเด้อครับเด้อ ฝันแม่นแห้งเด้อครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งนะครับเด้อ
คืองวดบางหันครับ
อันจุดธูปก็ได้
จุดถูกอะไร หนึ่งศูนย์แปด
ครับผมท่านผู้ชมที่เคารพ
หนึ่ง
เลขคุณพ่อสมานเด้อครับเด้อ ซึ่งเป็นผู้มีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ เลขจุดธูปเอาธูปมากับหลวงปู่ฤาษีก็หนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์เนาะครับเนาะ เลขเพิ่นฝันเพิ่นอันนั้น ก็ห้าเก้าสามห้าเก้าสามครับ เลขความฝันของคุณพ่อสมานเนาะครับเนาะ เลขทะเบียนรถน่ะฝันเกี่ยวแก่กับทะเบียนรถความรถหงายเนาะครับเนาะ สองศูนย์แปดสาม สองศูนย์แปดสอง